ครับผมอ่า ตอนนี้เขากำลังกินข้าวมาเจอนะแม่ค้าเขาขาย อ่าแม่ค้าชาวไทยยองเขาขาย อ่าเรียกว่าข้าวซอยนะครับผมข้าวซอย ขายข้าวซอยอ่ะ
เออข้าวซอยว่ะ
อ๋อเอาที่ไหนมาขาย
เออบ้านยางมาพุ่น
ฮะ
บ้านยางมาพุ่น
หาบ้านยังมามาก่อนนะ
เออหาบ้านยางมามา
อ๋อนี่ขายข้าวซอยนะ อ๋อกิโลนี่ก็คือนี่
อันนี้อันนี้หา
อ๋อครึ่งกิโลประมาณห้าร้อยจาดนะฮะ เฮ็ดเอาคนเดียวอ่ะ
เออมาคน
เฮ็ดเอาคนเดียวอ่ะ
เออเฮ็ดเอาคนเดียว
อ๋อแอวแอวหาบขายตามบ้านเนาะ
วิลานี่ก็
ฮะ
วิลา
อืมอืมซื้อซื้อซื้อเอาห้าร้อยเนาะ เอาห้าร้อยเดี๋ยวเอาเด็กเขาหั่นเอาเขาเขาไปปีหั่น
เออ
เอาปีครับอัน อันนั้นได้อยู่เนาะ เออเดี๋ยวเอาไปแบ่งกันเดี๋ยวซื้อเอาไว้ตีเอาตีเอาหัวตี ซ้ำนะกะ ซ้ำนี่ก็คือ
อันนี้ซ้ำซ้ำนี่นี่เอาเอา นี่เดียวอันนี้อันหา
อ่า
ซ้ำซ้ำนี่เอาอันพันเอาเอาอยากน้อยแล้วเนอะ
ซ้ำซ้ำนี่อ่ะอ่าโอเคโอเคโอเค ครับผมเขาก็จะหมดแล้วเหมาหมดเลยนะฮะพอดีจะเลี้ยงเอาเลี้ยงเขาทั้งคนงานทั้งชาวบ้านเขานะครับผม แปดร้อยจาดนะ ก็ประมาณ สาม สามสิบบาทเอาบ้างก่อนเอาบ้างก่อนอันนี้เฮ็ดเอาคนเดียวอ่ะ
เออเฮ็ดเอาคนเดียวเนอะ
อ๋อลำลำไม่เอาขายตามการไม่เอาขายตามเพื่อนวะ
มือตามการก็มือ
อ๋อ
มือตามการก็มือ
อ๋อมาแต่ก่อนมือครับผมแม่ค้าแม่แม่ค้าเขาขาย
ขาย
อ่าโอเคโอเคโอเค โอ้จับเอาพอดีเนาะ อ่าอ่าอ่า ครับผมซื้อเลี้ยงเขาเดี๋ยวดูต่อนะฮะ อ่าแล้วก็ปอกไว้เฮ็ดอย่างนี้
ปอกไปแทงไอ้แม่ ไอ้แม่
แล้วก็ปอกไปเฮ็ดอย่างนั้น
ปอกไปเฮ็ดแถมาวะ
อ๋อปอกไปเฮ็ดทำข้างคุก
อ๋อข้างคุกอ่ะ
อ๋อ ข้างคุกข้างใน
โอเคโอเค
ข้างคุกข้างในแถม
ครับผมดูเขาซื้อข้าวซอยกันนะก๋วยเตี๋ยวแผ่นข้าวซอยแผ่นอันนี้แม่ค้าชาวไทยลือเมืองยองมามาขายกันจริงๆนะครับผมอ๋อที่ปอกเมื่อนะ ดูข้าวหาบตะกร้ากันนะครับผม พอดีก็เหมานะ เหมาข้าวซอยเขานะไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง คนงานเขานะ โอเค โอเค ครับผมมีโอกาสเจอพ่อค้าขายข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวเล่นะเคยถ่ายทำที่เมืองยองขายก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเนี่ยขายเส้น ตอนนี้มาเจออีกครั้งนึงลองดูนะครับผมวิถีชีวิตของเขา อาชีพของเขานะ โอ้อันนี้เซ็งไปเปิดสองสามปุงละ
เออนี่สิ่งสองบุ้ง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อไปขายทางไหนมา
ไปบ้านเปล่า
ไปเอาขายบ้านเปล่ามากันอ๋อ
นี่เอาไป
ไหน
ห้าร้อย
เอาล่ะซื้อไปล่ะ
ใช่
อ่าอ่าโอเคโอเค อ่า
อืมอันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้ว จังนะ
มันนี่จังอะไร
ใช่ครับว่ามีอันเขาเรียกว่าจังไปกิโลก็อ๋อเนี่ยโอ้ยโบราณ
อ๋อนี่นะโนปลามันนี่นะ
อ๋อครับผมดูเครื่องชั่งโบราณ
เออนี่ ของโบราณของโบราณห้าอันนี้
ของโบราณกี่จ้อยกี่ขัน
อันนี้ห้าร้อยครับห้าร้อยหกขัน
อัน หกขันห้าร้อย
อ๋อห้าร้อย
อ๋อเห็นละเห็นเครื่องชั่ง
ห้าร้อยพม่าเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อน
<laughs> ของโบราณ
เขาเคยถามว่า
อ๋อเขาเคยถามกัน
อ่าทานไฟสายต้องต้องต้องกาไก่อย่างเดียวเหรอมาแค่เนี่ยเมียวอื่นเต้นได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
เออนั่นน่ะ
สามนิ้วอะไรอยู่นะ
แต่นี่ก็อะไรอันนี้ก็อะไร
ฮะ เดี๋ยวลองดู
มันมันพอเอามันเป็นอันย่อยเลยเอาเอานี่มา
อ๋อเขาอ่าใครหุ่มแต่บ้านโบราณตั้งเมืองยองก็จะที่นี่นะ
กา เมืองยองก็ใจเจเนาะ
มันก็จะมีเก่าประดำอ่ะ
เออลำหมดอ่ะ
อ๋อครับผมอันนี้คือของเครื่องชั่งเขาเนี่ยเห็นกัน
เอาไปหากัน
เอาครับเร็วหางเร็วเร็ว
จะจะ
จริงนะ
เดี๋ยว
จริงเอาไป
เอาไว้ละเอาไว้ละเดี๋ยวซื้อเป็น
อ๋อตัด
ครับผมนี่ก็คือเครื่องชั่ง
สามกูสี่กูรู้ว่าเอานี่
อ่า อ่าหกขันนี่กันหกจ้อยกันเมื่อกี้
หกหกขันเนี่ย
หกขัน
หกจ้อย
อ่าหกขันประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลน่ะ
อ่าครึ่งกิโลนะครับผมทางนี้เขาเรียกเป็นขันเป็นจอยนะไม่ได้ขีดอ่าไม่ได้เรียกเป็นขีดเป็นกำเป็นกิโลเหมือนบ้านเรา
มันเก่าเร็วหน่อย อยู่ในบ้าน
โอ้อันนี้เหรออันนี้อันนี้อันนี้น้ำหนักตื่นนี่อันนี้น้ำหนัก
อันนี้น้ำหนักนี่จ้อยยัง
จ้อย จ้อยจ้อย
จ้อยนะ
สิบขันนั่นนะ
สิบขัน
เมื่อกี้ก็เศร้า
อ๋ออันนี้อันนี้น้ำหนักไว้นะ ก็ประมาณ
อันนี้ขัน
อ่ากิโล
สิบขันก็กิโลไปอ่ะ
กิโลสองขีดกันฮะ
เออ
ถ้าสองเท่านะ
กิโลไปสามขีดสี่ขีดเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเนี่ยได้เห็นครับผมได้เห็นแบบใกล้ชิดนะเครื่องชั่งตาชั่งตาชั่งนะฮะ อะไรเขาขายอะไรยังไงกันนะฮะ
ขาย
อ๋อ ตอนนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยว อ่าทางนี้เราข้าวซอยนะครับผมพ่อค้านำมา อ่าทำเองผลิตเองมาขายนะฮะอยู่บ้านไหนก็
บ้านสมสมโต๊ะ
บ้านจอมตองอ๋อตอนนี้ลองซื้อไอ้ตัวนี้นะ ห้าร้อยจาน
ห้าร้อยเจ็ดเรา
ครับผมเอาไว้กินเล่นๆเอาไว้จิ้ม
เอาไปหากัน สองไง
นะครับผมดูเขาขายก๋วยเตี๋ยวกัน อ๋ออันนี้เป็นอันนี้เป็นแผ่นกัน
นี่เป็นแผ่น
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แบบคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นแผ่นก็มี
นี่เป็นแผ่นก็
อ๋อข้าวซอยแผ่นข้าวซอยแผ่นหูละ
ค่อยแผ่น
อืม อ๋อ อ๋อ อ่าไปเป็นแผ่นก็มี
เป็นแผ่นก็มี
ซื้อแล้วก็จะไปตัดเอง
เส้นก็มี
อ่าเป็นเส้นก็มี
ไปตัดเอา
อ่า
เอาสองนะสาม
เอาสองแก้ว
อ๋ออ่าขายย่อยนี่มันจังแดงๆวะ
ฮะ
อ่าแดงๆเป็นแผ่นนะว่ามันจังนะ
นี่จะเขียนเนาะ
อ๋ออ๋อเป็นแผ่นเนาะ
นี่สามร้อยเจ็ดหรอ
ฮะ
สามร้อยเจ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ็ดอะ
สามร้อยเจ็ดนะครับผม
สามร้อยประมาณ
สามสิบห้าบาท
สองมือสองปานถ้อยจมแคมปานเห็นไหม
อ๋อ
ครับผมดูเขาขายก๋วยเตี๋ยวเล่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนะทำเองผลิตเองแล้วนำมาขายนะอันนี้เรียกว่าข้าวซอยนะผมดูแบบใกล้ชิดนะฮะ
ไทย นี่มึงเปิดจะหนอ
กันนี้เมืองไทยกะ
มึงไทยจะเป็น
อเมริกาเป็นกับเดียวอะ
อ๋อครับผมนะ
ไปไกลนะเดี๋ยวโอ้โฆษณาขายเถอะ
อืม เอาแก้วสองแก้วนี่ปาก
เอาไปฟ้องมันไปฟ้องอันเก็บปาน
นี่สอง อ๋อ
เมืองยองนี่หันคนเท่าหาบขายหาบขายแล้วก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาขายนะเอาข้าวซอยโบราณเป็น อ่าเอาตองตึงห่อตองกล้วยเนี่ยตองกะลาตองอย่างตองจริงนั่นกันนะ
อ๋อ เมืองยองคนนั้น
ครับผมจะเขาขายกันนะฮะ
อ๋อไม่ยอมนี่อ่ะ
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเล่เอ่อคล้ายๆเอ่อก๋วยเตี๋ยวนะซื้อแล้วก็ไปปรุงเอง
ไม่ลง ไม่ลง
ที่แต่เครื่องชั่งนี่ตาจังนี่นะเขาให้หันที่หันที่เนาะ ครับผมดูเครื่องชั่งอีกครั้งหนึ่ง ตาจ้างตาจอยแบบโบราณนะฮะใช้เป็นแบบนี้
สี่โส ห้าโส ห้าโส ห้าโสหกโสเนาะ เจ๊
แถมยัง
ถ้าเสียมี
ก็มีชาวบ้านมาซื้อเรื่อยๆนะครับผมพ่อค้าก็รู้ว่า
อ๋อร้อย
จับ
เขามาขายก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนะก็จะมีพ่อค้ามา
ให้ปลานะปลานะ ให้น้อยอ๋อ
ชาวบ้านก็มาซื้อกันนะฮะ คนละ ห้าร้อยจานสามร้อยจานก็ประมาณห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้ ไม่แพง
เอาอันนั้นสองแถบอะเอานั้นสองปานเงินใช่ค่ะ
อ๋อ
ปาก
อ๋อ
วันกินมันก็ปานถึงเดี๋ยว อ่ะปานที่เหี่ยวเกินโอ้ก็เกี่ยวไปคนเดียวเนี่ย
อันนี้สองร้อยเจ็ด
อ๋อสองร้อยจานก็
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยจานก็สองร้อยจานก็หกบาทก็กินได้แล้วเนี่ยโอ้อิ่มได้แล้วนะลูกวันเอาไปจิ้มพี่ก็
ซอยระหว่างกินนะนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคไม่แพงถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เนี่ย
นี่ว่าสองร้อยเจ็ดอ่ะ เอามันเที่ยงโถ
ครับผมก็ขายแบบคล้ายๆอย่างบ้านเรามีห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ต้องนำไปปรุงเองทำเองนะครับผม
หลงเลยครับเย็นนำมาแล้วมัน ผ่านคือ